สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอกระเป๋าหลุยเป็นคลัชน่ารักน่ารักมากใบนี้นะคะ คือ Louis Partition นะคะ รุ่นนี้หายากมาก ใบนี้คือสภาพสวยมากนะคะ อะไหล่ยังทองอยู่เลยนะคะอะไหล่ยังทองอยู่ นะคะ ขอบเขิบก็ยังสวยนะคะ สวยมาก คือสวยมากและก็หายากมากนะคะ รุ่นนี้จะเป็นคลัชก็สายคล้องมือสามารถถอดได้นะคะ ถอดได้แบบนี้นะคะ ชื่อหลุย เวตองรุ่น Partition นะคะ Partition นะคะ ไซส์ก็เขาก็อยู่ประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ สูง 19 กว้าง 19 แล้วก็ หนา 5 นิ้วหรอ หนาตรงไหน 5 เซนเนี่ยหนาตรงไหนความหนาตรงนี้หรอคะ เดี๋ยวนะ ก็ยังไม่ถึง 5 เซนนะ เขาน่าจะนับตรงนี้ด้วยนะคะ 5 เซน เพราะจริงๆตรงนี้ก็ได้แค่ประมาณ 4 เซนเอง นะคะ สูง 19หรอ สูง ไม่ถึงนะ 19 เซนเนี่ยวัดยังไงให้ถึง 19 เนี่ย วัดอย่างนี้หรอคะ ไม่ถึงนะจริงมันได้แค่ประมาณ 17 คูณ 17 นะคะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้ถึง 19 ได้ประมาณ 17 สูง 17 กว้าง 17 แล้วก็หนาประมาณ 4 เซนนะคะเนี่ยดูอ้างอิงจากแคตตาล็อกคือไม่ได้แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะเขาวัดยังไงเพราะว่าก็จริงๆกระเป๋าหลุยเขาจะทำให้แบนอย่างนี้นะครับเวลาเขาวัดอ่ะเขาจะทำให้แบนบีบให้แบนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออ้างอิงจากที่ญี่ปุ่นที่เคยไปเจอมานะคะ ใส่อะไรได้บ้างเราดูความยาวความกว้างยาวว่างยาวแล้วก็สูงแล้วใส่อะไรได้บ้างนะคะใส่กระเป๋าตังยาวได้ไหมใส่ได้ไหมใส่ ไม่ได้นะคะมันบามันเลยออกมานะคะ กระเป๋าตังสั้นได้ไหมใส่ได้กระเป๋าตังสั้นนี่ขนาดสั้นใหญ่นะไซส์สั้นไซส์ใหญ่ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อน สั้นไซส์ใหญ่สั้นไซส์ใหญ่ใส่ได้นะคะอันนี้คือมีสั้นธรรมดาแบบของผู้ชายนะคะ แล้ว ก็ใส่ได้ iPad ไม่ใช่ iPhone Plus ใส่ได้นะคะ แต่ว่า มันก็รูดซิปได้แต่ว่ามันจะต้องเลยมันทำให้พองๆนะคะคือถ้า iPhone Plus คือใส่ได้พอดีนะคะ กระเป๋าตังยาวใส่ไม่ได้ นะคะ ก็ใส่เป็นภาษาใส่เงินใส่ทองอะไรก็ได้เยอะอยู่นะคะ ก็ body เขาข้างบนก็จะเป็นซิปซิปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะซิปก็เป็นฝาซิปแล้วก็ เปิดมาข้างในก็จะเป็นเนี่ย ซับในมันจะเป็นแท่งๆอยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเข้าไปข้างในก็เป็นช่องหนึ่งช่องเดียวๆนะคะ ช่องเดียวๆอยู่ข้างในนะคะ ช่องเดียวๆอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ตรงขอบมุมก็จะมีจีบนะคะ จีบคือเย็บให้เป็นจีบนะคะ เย็บเป็นจีบนะคะ ด้านหลังก็ธรรมดาหนังเรียบๆแล้วก็เย็บจีบตรงมุมเย็บจีบตรงมุมสองมุมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะรุ่นนี้คือสังเกตง่ายนะคะของแท้นะคะของปลอมอาจจะไม่มีตรงนี้หรือมีอะไรนั้นเราก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะมีกระเป๋าเล็กตรงกระเป๋าเล็กก็จะมีกระดุม อะไรนะ กระดุมแป๊กนะคะกระดุมแป๊กก็จะปั๊มว่า Louis Vuitton นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดูนะคะในนี้แล้วก็เปิดมาช่องนะก็จะเป็นช่องใส่เหรียญมี2ช่องนะคะจะทำอะไรทำไมไม่รู้ว่า2ช่องแต่ที่จะทำช่องใหญ่มีช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ยคือทำใส่อะไรไม่ได้เลยช่องแล้วก็ DC ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ DC จะถ่ายยาก DC จะอยู่ในซับในนะคะไม่อยู่ด้านไม่อยู่ในแท่งอันนี้นะคะอยู่ใน ช่องไอช่องตรงกลางตัวซับในที่กั้นระหว่างช่อง2ช่องนะคะ DC ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูก่อนนะว่า DC เขาอะไรเป็นยังไง ปีนี้น่าจะปี09ใบนี้น่าจะปี09นะคะ เดี๋ยวขอดู DC ก่อนแป๊บหนึ่ง DC คือ นะคะ DC หายากกระเป๋าหลุยทุกใบจะเป็น DC หายากแต่ละให้ทราบเลยนะตั้งแต่บัดนี้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะคะกระเป๋าหลุยไม่ทำ DC แล้วนะคะจะทำเป็นฝังชิปนะคะฝังชิปไว้ที่ ส่วนใดส่วนหนึ่งกระเป๋าแต่ส่วนมากจะอยู่หลัง BS นะคะ อยู่หลังป้าย BS นะคะ DC ตัวนี้คือ ดูไม่ชัด0023 C น่าจะเป็น CA 0023ไป0029ก็คือสัปดาห์ที่2ก็ประมาณสัปดาห์ที่2ก็กับสัปดาห์ที่2ก็คือของเดือนมกราคมสัปดาห์ที่2ก็ประมาณ ก็คือสัปดาห์ที่2อ่ะก็ประมาณวันที่8อะไรประมาณนี้8ถึง14ประมาณของมกราประมาณนะเอาคร่าวๆนะคะ ก็ปี09นะคะรุ่นนี้ยังมีผลิตไหมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอ่ะ ในตลาดมือสองไม่ค่อยมีแล้วราคาก็ค่อนข้างจะไปไกลมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังอีกตัวหนึ่งนะคะต่อมาซับในก็เป็นซับในสีแดงกำมะหยี่นะคะตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างก็เราสามเป็นอย่างนี้แล้วก็ถอดสายแบบนี้ได้นะคะ ที่ใส่ก็จะมีปั๊ม LV เป็นโลโก้ของเขานะคะ ใส่ตัวนี้ก็จะเป็นคาวไฮสวยนะคะแล้วก็ เห็นคนเอาไปเป็น crossbody ได้นะคะก็คือซื้อสายโซ่แบบนี้นะคะจะเอายาวไหนก็ซื้อสั่งทำได้นะคะมีร้านสั่งทำอยู่นะคะ หรือจะเป็นสายอะไรอย่างเงี้ยสายแบบก็เอามาเกี่ยวกับซิปนะคะเกี่ยว กับหัวซิปเนี่ยตรงนี้จะมีที่เกี่ยว ก็ อีกอันหนึ่งเราก็มาเกี่ยวกับตัวห้อยตรงนี้นะคะ นี่เราก็สะพายได้แล้วใช่ไหมคะ สะพายได้แล้วจะเอายาวขนาดที่ด้วยความเราสูงแล้วก็อาจจะอันนี้ไม่โอเคอะไรเท่าไหร่เนาะก็เลยดูว่าอาจจะใส่สั้นแต่บางคนก็ชอบสะพายสั้นสะพายยาวแล้วก็สามารถ หาสายที่มันทำสะพายสั้นสะพายยาวได้เนาะอันนี้คือ เก๋ๆนะคะแล้วจะเกี่ยวนี้ไว้ด้วยก็ได้แต่ถ้าจะ cross body นี้ดีกว่าไม่ต้องเพราะว่ามันเลอะ ค่ะมันเลอะแล้วถ้ามันเปียกเหงื่อแล้วมันสีจะคาวไฮจะเปลี่ยนเลยนะคะอันนี้คือ Louis Partition นะคะ ก็ เนี่ยค่ะได้วิธีดูง่ายๆมากระวางลายก็จะวางเท่ากันเลยนะ ค่อนข้างจะวางเท่ากันตำแหน่ง LV อยู่ค่อนข้างจะเป๊ะอันนี้คือเนาะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขา แต่อาจจะมีหลุดมาบ้างมันก็มีแต่ว่าส่วนมากก็จะเป๊ะแบบนี้นะคะคือส่วนมากก็จะไม่ค่อยหลุดออกมานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าหลุยคลัสหรือเป็น cross เอาแปลงเป็น cross body ได้ก็เท่ๆเก๋ๆใคร ก็ให้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งของเพื่อนๆนะคะแต่บอกว่าเลยว่าหายากมากรุ่นนี้นะคะก็ ในช็อปก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เพราะว่ามือสองก็หมื่นกว่าแล้วตอนนี้เพราะมันหายากแต่ก่อน 6-7 พันก็มีเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าของมันหายากแล้วก็ เนี่ยคือมันสวยด้วยนะคะมันก็ ยิ่งคนชอบยิ่งคนต้องการมากราคามันก็จะสูงเนาะแล้วก็หลุยราคาเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีปีหนึ่งก็ตกประมาณ 10% 10% อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ฝากมาอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะที่อยากมีกระเป๋าหลุยคลัสกระเป๋าหลุยแบรนด์เนมไว้ใช้หรือว่า ไว้ประดับบารมีนะบางคนก็ไม่ใช้จริงๆนะซื้อมาคือใส่ตู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ ให้เป็นตัวเลือกนะคะก็ เก๋สวยค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ